ชานเกมเมอร์ อะไร เฮ้ย รอบนี้ฝันเราขยับได้ เอ้ย เราควบคุมฝันได้ มีผู้หญิงแคร์เหรอ แคร์คือใครอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ ชื่ออะไร ชื่อแคร์ปะแคร์หรืออะไรอ่ะ อ่านไม่ทันเดี๋ยวอ๋อเป็นจดหมาย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร มุมมองเหรอ ประกาศคนหายเหรอ โอ้ยโหตกใจ กลับมาอีกแล้วครับ The Severance เย้ Severance เป็นเกมสยองขวัญทางจิต ฮะ เป็นเกมสยองขวัญทางจิตน่าสนใจ คำเตือนเกมนี้ประกอบด้วยสยองขวัญเสียงดังและไฟกะพริบ 13 บวกลุยกันเลยดีกว่า เราอยู่ไหนเนี่ย ห้อง โอเค ห้อง มุมมอง กินข้าวคืออะไร อ๋อ ภารกิจเราเหรอ กินข้าวลูกคือไง เดินไปอะไรอะงง เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ใครยืนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ เอ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้น มาถึงก็โดนเลยเหรอ โอ้โห ใจเย็นฮะ ยังไม่ตั้งตัวฮะเอาเลยฮะ อันนี้คืออะไร ดูการสะท้อน นี่
Surprise, motherfucker.
ว้าทรงผมเท่ฮะหวีเป๋ด้วย โอเค โอเคฮะ ยังไงฮะ กินข้าวอ่ะ กินข้าวตรงไหนอ่ะ นี่อะไร โต๊ะ โอเค นี่อะไร ตู้เย็น อ๋อ กิน โอเค ดูทีวี โอเค ดูทีวีนี่แหละ อุ้ย เอ้าพลอยหลับไปเหรอ ดูทีวีเพลิน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอ้า มืดแล้ว เอ้า ดูทีวียังไง มืดเลย เอ้า มืด มืดแล้วฮะ <laughs> มืดเลยฮะ ไปนอน โอเค เฮ้ย ภารกิจง่ายๆ ชิวๆฮะ ยังไงอะไปนอน โอเค อนอน ฟี่ โอเค อะไรอะห้องสีขาวๆคืออะไรอะภาพไม่ชัดอะเกิดอะไรขึ้นอะอ้าวมีบันไดด้วยฮะ ฮะ คืออะไร <laughs> อะไรครับเนี่ย เอ้า อ้าว ยังไงอะตื่นได้แล้วอุ้ย อะไร กินข้าว อะไร ตื่นมาก็กินข้าวเลยอะ <laughs> โอ้ เอากินข้าว อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้วว่ากินข้าวตรงนี้ โอเค โอเค อ๋อ กินข้าว โอเค ง่ายง่ายฮะ ง่ายๆ กินข้าว ดูทีวีอีกแล้ว โอ้โห ง่ายๆเลยฮะ ดูทีวี เฮ้ย เกมนี้มันง่าย ใช้ชีวิตแบบ slow life ฮะ เอ้าพลอยหลับไปอีกแล้ว เอ้า มืดเดียวนี่จะใช้ชีวิตกันแค่นี้ใช่ไหมฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สงสัยเมื่อกี้แล้วทำไมประตูมันถูกไม้ปิดล็อกไว้อะทำไมอะเราออกไปข้างนอกไม่ได้เหรอ งงอะเอ้าลองไปนอนก่อนฮะ เกิดอะไรขึ้นอะ กระโดด <laughs> กระโดดเข้าที่นอนเลย <laughs> ฟี่ โอเค ห้องสีขาวอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ เราฝันเดิมๆฮะ ฝันเห็นห้องสีขาว แล้วมีบันไดสีขาวอ่ะ ห้องสีขาวๆเหรอ คืออะไรอ่ะ ฝันแบบเดิมๆฮะ เฮ้ยเอ้ยรอบนี้เราหันขวาได้ด้วย โอเคฮะ ตื่นได้แล้ว ใครมาปลุกเราตื่นได้แล้วอ่ะ กินข้าวอีกแล้ว โอเคเอ้ย ง่ายฮะ ชีวิตง่ายฮะ กินข้าวอ่ะ เนี่ย ประตูมันถูกล็อกอ่ะ เหมือนเราโดนขังไว้ข้างในอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ กินข้าวอ่ะ อ๋อ ดูทีวีอีกแล้ว โอเค โอเค ง่ายง่าย ดูทีวี โอเค ดูทีอ้าวพลอยหลับไปอีกแล้ว มีที่นอนให้นอนไม่นอนอ่ะ มานอนตรงทีวีฮะ น่ะ อ๋อ ตื่นมากลางดึกอีกแล้ว อ๋อ โอเค ไปนอน รู้เลยว่าไปนอนนะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะไรอ่ะ ไปนอน โดด <laughs> โดดเข้าที่นอน <laughs> ฟี่ อ๋อ เราได้เห็นภาพไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เราต่อจากห้องสีขาวแล้วหันขวา แล้วจะมีทางเดินสีขาวตรงไป อะไรสีเขียวๆ คืออะไรมองไม่เห็นอะคืออะไรอะเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไร เฮ้ย เฮ้ย คนจริงๆด้วย เยอะทำไมตาเป็นงั้นนะ <laughs> ตื่นได้แล้ว อุ๊ย เอ้าทำไมรอบนี้เราตื่นมาตอนกลางคืนอ่ะ เฮ้ย เอ้าอะไร เอ้า กินข้าว นี่ตื่นมาก็กินข้าวเลยไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไร ไหนดูนี่หน่อย ดูกระจกสะท้อน เย้ย เฮ้ยทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะ อุ้ย ตาฝาดเหรอ เฮ้ยทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะ <laughs> ยิ้มแฉ่งเลย <laughs> โอเคฮะ กินข้าว ดูทีวี โอเค รู้เรื่อง ดูทีวี <laughs> คือชีวิตประจำวันไม่ต้องทำอะไรฮะ ดูทีวีกับกินข้าวพอ <laughs> เอาแล้วนอนตอนคืนไปตื่นสวัสดี
Hello. How long has it been?
มันนานแค่ไหนแล้ว คืออะไรอ่ะ
3 days.
3 วันเหรอ
7 weeks.
7 สัปดาห์เหรอ คุณจำเป็นต้องปล่อยเธอไป
Oh.
ปล่อยเธอไป
Urgent.
ปล่อยใครอ่ะ อุ้ยอุ้ยเอาโอ้ตกใจ ผู้หญิงอยู่ที่หน้าต่าง ใครอ่ะ เอาเฮ้ยช็อตนี้มันต่างออกไปอ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะตรงหน้าต่างอ่ะ มีผู้หญิงด้วยอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้ว เอาไปนอน โอเค ไปนอน ไม่ต้องอะไรมากครับ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน โอเคฮะ ไปนอน ฟี่ แล้วก็พอให้หลับไป เฮ้ย อ๋อ ภาพมันชัดขึ้นนะ โอเคฮะ เอ๊ะ ห้องมันห้องเรานี่ไอ้นี่มันห้องเรานะ เฮ้ย มีประตูเปิด คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ห้องเหรอ ห้องเราเหรอ เฮ้ย มีผู้หญิง เฮ้ย ผู้หญิงคนที่เห็นตอนแรกเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โห ตกใจ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ทำไมคำว่ากินมันเหลือ ET แล้วอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย ทำไมภาพมันกระพริบเฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย โอ้โห กระดาษทิชชู่เพียบเลย มีกระดาษทิชชู่ใช้ unlimited อะ <laughs> คืออะไรอ่ะทำไม เอ้า ห้องมองทะลุไปนู้น เอ้ย ทำไมตู้เย็นมาซ้อนกันงั้นอ่ะ เป็นภาพทับซ้อนแล้วอ่ะ ช็อตแล้วอ่ะ eat กินข้าวแน่เลย กินอ่ะ กินลองกินลองกินกัน เฮ้ย ตู้เย็นทับซ้อนอ่ะ วันนัท วันนัทระ <laughs> แปลว่าอะไร ดูทีวีแน่เลย โอเค wake up ตื่นเหรอ ตื่นได้แล้ว อะไรอ่ะ อะไร ข้างขวามีอะไร ข้างขวาเอ้ยเอ้ย ใช่ไหม เห็นอย่างที่เราเห็นใช่ไหมแวบๆเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย เอ้ย เอาไปไหนแล้วอ่ะ อย่าเปิดประตู ประตูไหน ประตูนี้เหรอ ประตูนี้มันเปิดไม่ได้ อย่าเปิดประตู ประตูไหนอ่ะ เฮ้ย ประตูที่เห็นนี้เปิดปะอ๋อ มันล็อกอยู่ โอเค อย่าเปิดประตู ไปนอน ไปนอน ฟี่ ฟี่ภารกิจง่ายอ่ะ เอ๊ะอะไร เฮ้ย รอบนี้ฝันเราขยับได้ เอ้ย เราควบคุมฝันได้ มีผู้หญิงแคร์เหรอ แคร์คือใครอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ ชื่ออะไร ชื่อแคร์ปะแคร์หรืออะไรอ่ะ อ่านไม่ทันเดี๋ยวอ๋อเป็นจดหมาย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร มุมมองเหรอ ประกาศค้นหายเหรอ โอ้ยโหตกใจ ยกเลิกการเชื่อมต่อแล้ว อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวลองไปเปิดประตูนั้นดูนะ ประตูที่บอกว่าห้ามเปิด เนี่ยห้องนี้คืออะไรอ่ะ นี่มันห้องเราอ่ะ เนี่ยประตูบานนี้คืออะไร ตอนแรกที่บอกว่าห้ามเปิด เดี๋ยวรอบนี้จะลองเปิดดูฮะ เนี่ยฮะ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ รอบที่แล้วเราเข้าไปนอนนะฮะ เขาบอกว่าอย่าเปิดประตู แต่รอบนี้ผมจะลองเปิดประตูดูฮะ อยากรู้ว่าผู้หญิงในฝันคือใครฮะ เดี๋ยวจะลองเปิดประตูดูฮะว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วปล่อยเธอไปหมายความว่ายังไงฮะ เราจะลองฝืนเปิดประตูดูนะฮะ อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เฮ้ย ประตูเปิดแล้ว โอเค เย้ ประตูเปิดแล้วฮะ ลงไปข้างล่าง ประตูปิดเองด้วย เย้ อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ รูปผู้หญิง อ๋อ โอเค เหมือนตอน part ที่แล้วเลย โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ กระดาษโน้ตเหมือนเดิม โอเค อ่ะ ประตูนี้ละ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ฮะ อยากรู้ ใจแล้วอ๋อ ที่ไม่ยอมปล่อยผู้หญิงไปก็คือว่าถูกฆาตกรรมในนี้ แล้วก็ทิ้งศพไว้ในนี้เลยฮะ โอเคฮะ โอ้ สนุกดีฮะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ต้องไปแล้วฮะ บ๊ายบาย
ChanGamer